อยู่ๆก็คิดถึงเขา เอ๊ะนี่เรา เป็นอะไรเยอะไหม ทะเลก็ไม่ไป ไม่เคยจะสนใจ ทำไม ต้องมีแต่เขา จะมีใครคิดถึงฉัน
อ๋อ
เหมือนที่ฉัน
อ๋อพ่อศักดิ์
คิดถึงเขาไหม
อ๋อพ่อทอง
เท่าที่อยู่ทางนั้น
ไอ้ทอง
จะรักกันเท่าไร
ไอ้ทอง
ไม่รู้แต่รอทุกวัน น่าจะดีถ้ามีเขาและฉันกางเต็นท์กันบนนั้นนั่งโอบกอดกันพิงไฟ
แต่เราก็หากันจนเจอ
อากาศดี แต่จะดีเท่าไร
ครับที่พี่มาเยือนครับ
ถ้ามีใคร คนนั้น
มาไหมครับ
อืมอ้วน
มาไหม
คิดถึงเขาอีกแล
หืม
มาไหมอ่ะ
้วไง
มากินก๋วยเตี๋ยว
ไอ้กันเดียวกลับอ่ะ
คิดถึงเขาอีกแล้วเป็น
ใช่เรากลับแล้วน่ะ
โอเคบ๊ายบาย
อะไร
เลยแบบ
ใจมันอยู่แล้ว
กระจกวิเศษ บอกข้าเถิดใครหล่อเลิศในนี้
ความตัวเอง คิดถึงเขาอีกแล้ว
โย วันนี้เราจะมาเทเบียร์โย
โย
คิดถึงเขาอยู่ทุก
เจอกูแน่
เจ้า
นาที
จงเจอกูแน่
ไปอาบแล้วก็แล้วไปแม่
โปรดช่วยคนติดเขาคนนี้
ไปแม่
ไปอาบก่อน
ได้ไหม
ไปอาบก้อนแม่
ให้เจอความรั
ไปอาบก้อนไปอาบก้อน
อ่าเดี๋ยวไปอาบก่อน
ก
ไปอาบเดี๋ยวนี้
สักท
ไม่
ี
เดี๋ยวนี้
เป็นผู้หญิงก็ไปอาบก่อน
อ่ะไปพอเป็นผู้ชายคนก็ไปอาบก้อนแม่
ไปอาบก่อนไป
ไปอาบเดี๋ยวนี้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 
แต่งตัวข้าเจ้เดี๋ยวไปอาบน้ำเสร็จมาต้องรออีกไปอาบก่อนไป
บอแต่งตัวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเราไปดังเปรี้ยวนี่ก้มตั้งนู้นตั้งนี้โอ้
โอ้ยบ่เขียนคิ้วบ่แต่งหน้าก็ได้ไป
ไม่ไปไปไป
ไปลูก
จะกลายเป็นคนหลังเขา
เนี่ยบ้านในซ้ำรอบแล้วไปไม่ได้ที
สอง
ก็ไม่เป็นไร
ตรงนั้น
ต่อให้รังท้า
เร็วไปอาบน้ำกันไป
สาม
ต้องมาเขียนคิ้วตาแป้งตา
ย ที่ได้ก่อน
เออ
หน้า
ใคร
บ่เขียนบ่ยังบ่แต่งหน้า
ผมตา
ก็คือความสุข
ไปเด้อ
ทำนู่นทำนี่ตัด
ไป
ไม่หวัง
ไปอาบน้ำก่อนนะ <laughs>
อะไรกว่านี้ น่าจะดี ถ้ามีเขาและฉัน จะเป็นกันบนนั้น โอบกอดกันพิงไฟ
เดี๋ยวเรานวดกันมา
อากาศดี
เดี๋ยว
แต่จะดีเท่าไร
นี่